สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะ วันนี้ครูเสาวลักษณ์ เกษรินทร์จะมาสอนนักเรียนในเรื่องมารยาทการทำความเคารพแบบไทย ในรายวิชาเทคนิคการพัฒนาบุคลิกภาพ การทำความเคารพแบบไทยมีหลายลักษณะ เช่น การกราบ การถวายความเคารพ การถวายบังคม ซึ่งควรพิจารณาผู้ที่ได้รับการแสดงความเคารพว่าอยู่ในฐานะใด โอกาสใด เพื่อให้ปฏิบัติได้ถูกต้อง ซึ่งในส่วนของเนื้อหาได้แบ่งกิริยามารยาทในการทำความเคารพ ดังนี้ การประนมมือ ชายและหญิงประนมมือให้นิ้วมือแนบชิดกัน ฝ่ามือราบ ปลายนิ้วตั้งขึ้น แขนแนบตัวระดับอก ไม่กางศอก ไม่เกร็งข้อมือ การไหว้ เป็นการทำความเคารพที่เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติไทย ต้องแสดงด้วยกิริยาที่อ่อนช้อย งดงาม การไหว้สามารถปฏิบัติได้ทุกเพศทุกวัย แบ่งเป็นสามระดับ ได้แก่ การไหว้พระภิกษุสงฆ์ การไหว้ระดับที่หนึ่ง ชาย ยืนตรง โค้มตัวลงให้ต่ำ พร้อมกับประนมมือขึ้นไหว้ นิ้วหัวแม่มือจรดระหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้จรดตีนผม แนบให้ชิดหน้าผาก หญิง ยืนตรง โค้มตัวลงให้ต่ำ โดยถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามถนัดไปข้างหลัง ย่อเข่าลง พร้อมกับประนมมือขึ้นไหว้ ให้นิ้วหัวแม่มือจรดระหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้จรดตีนผม แนบให้ชิดหน้าผาก คลิปวิดีโอตัวอย่างการไหว้ระดับที่หนึ่ง การไหว้พระภิกษุสงฆ์ การไหว้บิดามารดา ญาติผู้ใหญ่ ผู้อาวุโส การไหว้ระดับที่สอง ชาย ยืนตรง โค้มตัวลงเล็กน้อย พร้อมกับประนมมือขึ้นไหว้ โดยให้นิ้วหัวแม่มือจรดปลายจมูก ปลายนิ้วชี้จรดระหว่างคิ้ว หญิง ยืนตรง โค้มตัวลงเล็กน้อย โดยถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่ง ตามถนัดไปข้างหลัง พร้อมกับประนมมือขึ้นไหว้ โดยให้นิ้วหัวแม่มือจรดปลายจมูก ปลายนิ้วชี้จรดระหว่างคิ้ว คลิปวิดีโอตัวอย่าง การไหว้ระดับที่สอง การไหว้บิดา มารดา ครูอาจารย์ ญาติผู้ใหญ่ ผู้อาวุโส การไหว้บุคคลทั่วไปและผู้มีฐานะเสมอกัน การไหว้ระดับที่สาม ชายและหญิง ให้ประนมมือขึ้นไหว้ โดยให้นิ้วหัวแม่มือจรดปลายคาง ปลายนิ้วชี้จรดปลายจมูก ก้มหน้าลงเล็กน้อย คลิปวิดีโอตัวอย่าง การไหว้ระดับที่สาม การไหว้บุคคลทั่วไป และผู้มีฐานะเสมอกัน การกราบผู้อาวุโส ได้แก่ บิดา มารดา ปู่ ย่า ตา ยาย ครู อาจารย์ และผู้ที่เคารพนับถือ ผู้กราบทั้งชายและหญิง นั่งพับเพียบกับพื้น เก็บปลายเท้า แล้วโค้มตัวลง ให้แขนทั้งสองข้าง ค่อมเข่า ข้างที่ยื่นล้ำออกไปข้างหน้า เมื่อกราบลงแล้ว ประนมมืออยู่ในระดับพื้น ไม่แบมือ ก้มศีรษะลงจรดหัวแม่มือ กราบเพียงครั้งเดียว แล้วจึงลุกขึ้นอยู่ในท่านั่งพับเพียบ
คลิปวิดีโอตัวอย่างการกราบผู้อาวุโส
การกราบเป็นมารยาทไทยที่เป็นการเคารพผู้ที่มีอาวุโสสูง พระพุทธรูป พระภิกษุ มีการกราบดังนี้ การกราบพระพุทธรูปหรือพระภิกษุสงฆ์ต้องกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ คือให้ส่วนของร่างกายทั้งห้าส่วนจรดพื้น ได้แก่ เข่าทั้งสอง มือทั้งสอง และหน้าผาก มีวิธีการกราบดังนี้ หนึ่ง ท่าเตรียมกราบ ชายนั่งคุกเข่า ปลายเท้าตั้ง นั่งบนส้นเท้า ให้เข่าห่างกันพอประมาณ ตัวตรง วางมือบนหน้าขาทั้งสองข้าง เรียกว่าท่าเทพบุตร หญิง นั่งคุกเข่า ปลายเท้าราบไปกับพื้น นั่งบนส้นเท้า เข่าชิดกัน ตัวตรง วางมือบนหน้าขาทั้งสองข้าง เรียกว่าท่าเทพธิดา สอง ท่ากราบ จังหวะที่หนึ่ง ทั้งชายและหญิง ให้ประนมมือระดับหน้าอก ปลายนิ้วชิดกัน แขนแนบลำตัว โดยไม่กางออก จังหวะนี้เรียกว่า อัญชลี จังหวะที่สอง ทั้งชายและหญิง ยกมือที่ประนมขึ้น พร้อมกับก้มศีรษะ ให้นิ้วหัวแม่มือจรดระหว่างคิ้ว ปลายนิ้วจรดตีนผม จังหวะนี้เรียกว่า วันทา จังหวะที่สาม ชาย ให้กราบโดยก้มตัวลงให้มือและแขนทาบพื้น มือห่างกันประมาณหนึ่งคืบ หน้าผากจรดพื้น ข้อศอกทั้งสองข้างต่อกับหัวเข่า สำหรับหญิง ต้องให้ข้อศอกทั้งสองข้าง คร่อมหัวเข่า จังหวะนี้เรียกว่า อภิวาท ถ้าจบ เมื่อกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ ครบสามครั้งแล้ว ทั้งชายและหญิง ให้ยกมือขึ้นประนม ในท่าวันทา ลดมือลงแล้วอยู่ในท่าปกติ คลิปวิดีโอตัวอย่างการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์สรุปจากเนื้อหาสาระที่เราได้เรียนมา การทำความเคารพ ประกอบด้วย การไหว้พระภิกษุสงฆ์ การไหว้บิดามารดา ครูอาจารย์ การไหว้บุคคลทั่วไป การกราบผู้อาวุโส และการกราบพระพุทธรูป ก่อนจบเนื้อหานี้ ครูก็ขอปิดท้ายด้วยบทกลอนไหว้ ของผู้เขียนแววดาว วัฒนธรรมไทยแท้มาแต่ก่อน หมายมุ่งสอนอบรมบ่มนิสัย มีสัมมาคารวะชนะใจ คือการไหว้เคารพเมื่อพบกัน ไหว้พระสงฆ์ซึ้งธรรมนำสุขแท้ ไหว้พ่อแม่กตัญญูรู้สร้างสรรค์ ไหว้คุณครูญาติผู้ใหญ่สุขใจพลัน ไหว้ยึดมั่นแบบไทยภูมิใจจริง สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบเนื้อหามารยาทการทำความเคารพแบบไทยไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ